รีบมาดู สาม เทคนิคที่ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ ต้องรู้ไว้ เลือกสินค้าเข้าร้านยังไงให้โดนใจลูกค้า ปัญหาใหญ่สำหรับร้านกิจการทุกอย่าง ยี่สิบ ที่เห็นบ่อยๆ ก็คือ ไม่รู้จะเลือกสินค้าอะไรมาขายให้โดนใจลูกค้า บางทีสินค้าเต็มร้านแต่กลับขายไม่ออก วันนี้ Nopparat ยี่สิบ ก็เลยจะมาแชร์ สาม เทคนิคในการเลือกสินค้าเข้ามาขายในร้าน หนึ่ง ต้องเลือกสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เพราะลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการส่วนใหญ่ ก็จะเลือกใช้ของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันเป็นหลัก อย่างเช่นกระดาษทิชชู่ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดต่างๆ น้ำยาล้างจาน หรือสินค้าประเภทอุปโภคบริโภค สินค้าพวกนี้บอกเลยว่าขาดไม่ได้ ถ้าเรามีสินค้าพวกนี้พร้อมขายอยู่เสมอ ยังไงลูกค้าก็ต้องซื้อใช้แน่นอน สอง สินค้าใหม่ๆหรือสินค้าตามเทศกาล สินค้ากลุ่มนี้ช่วยเพิ่มยอดขายหรือกำไร และยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของร้าน อย่างเช่นสินค้าตามเทศกาล เพราะสินค้าพวกนี้อาจจะหาซื้อยากในร้านค้าทั่วไป ทำให้เพิ่มโอกาสในการขาย และข้อสำคัญคือคำนวณสต็อกสินค้าพวกนี้ให้เหมาะสม เพราะถ้าเยอะเกินความจำเป็น พอหมดช่วงเทศกาลนั้นๆ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาสินค้าค้างสต็อกได้ สาม เลือกสินค้าประเภทเดียวกันแต่มีหลากหลายแบบ การที่มีสินค้าชนิดนั้นๆแต่มีหลากหลายแบบจะช่วยเพิ่มตัวเลือกให้กับคุณลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น ในสินค้าประเภทเดียวกัน แต่ลูกค้าบางคนอาจจะไม่ชอบสีขนาดหรือราคาของตัวนี้ เราก็อาจจะมีสินค้าที่เป็นยี่ห้ออื่น เป็นการเพิ่มตัวเลือกให้กับลูกค้าได้หลากหลายมากขึ้น แล้วก็ทำให้เพิ่มโอกาสในการซื้อของคุณลูกค้าได้มากขึ้นเช่นกัน และนี่ก็คือ สาม เทคนิคการเลือกสินค้า มาขายให้โดนใจลูกค้า ถ้าทำได้แบบนี้รับรองยอดขายถล่มทลายแน่นอน ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรา Nopparat ยี่สิบ ได้ตามช่องทางที่เห็นอยู่นี้ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากเรา ถูกครบจบที่นพรัตน์